ในบางช่วงของชีวิต เราคงเคยได้พบกับใครคนหนึ่ง คนที่นำความทรงจำที่สวยงามมาให้เรา และถ้าวันหนึ่งเขาจากเราไป ผมอยากรู้ว่าจะมีทางไหนบ้างที่จะรักษาให้ความทรงจำเหล่านั้นยังคงอยู่
ดิฉันชื่อทารานะคะ แล้วก็นี่ลูกชายคนเดียวของฉันค่ะ ชื่อน้องแบงค์ เราสองคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะน้องกอล์ฟ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟมึงมีน้องตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เห็นบอกพวกกูเลย
มันไม่เป็นเหี้ยกับกู มันไม่ใช่น้องกู
ความรักอ่ะ มันไม่อยู่ที่กล้า หรือไม่กล้าหรอก แต่มันอยู่ที่อยากรักอ่ะ หรือไม่อยากรัก
สวัสดีครับ Livebox Short Film สนับสนุนโดย Chang Export Pazzo ภาค 2 พาคุณมาพบกับเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องพี่ชาย My Bromance วันนี้เราจะพบกับทั้งผู้กำกับ นักแสดงแล้วก็วงดนตรีที่ทำเพลงประกอบหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วเราไปเจอพวกเขาด้วยกันครับ
ทุกๆครั้งที่เราได้อยู่ด้วยกัน ทุกๆวันที่เราได้พบกันเหมือนดังความฝัน ที่มันได้เป็นความจริง แต่เมื่อตื่นขึ้นจากความฝัน ก็ได้พบความจริงที่โหดร้ายต้องเก็บไว้ ทั้งที่ใจมันรักเธอ หากว่าฉันจะรักใคร ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉันอยากจะรักเธอ ไม่มีเหตุผล ที่ทุกคนเข้าใจ
ครับมาพบกับผู้กำกับรุ่นใหม่นะครับของภาพยนตร์เรื่อง พี่ชาย My Bromance เดี๋ยวจะให้แนะนำชื่อนิดนึงครับ
ครับผมชื่อนิชภูมิแชนันท์ครับชื่อเล่นชื่อนิชี่แต่ว่าบางคนก็เรียกว่าแบงค์ครับ อายุ 28 ปีครับจบการศึกษาจากม.เชียงใหม่ครับ
ไม่ทราบหนังเรื่องนี้กำกับเป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วครับ
ถือว่าเป็นหนังใหญ่ที่ใช้ในโรงภาพยนตร์ในวงกว้างนะครับ เรื่องแรกครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำหนังสารคดีขนาดยาวแบบอิสระมาแล้ว2เรื่องครับชื่อเรื่องว่า I am the Director ฉายจำกัดโรงที่กรุงเทพนะครับแล้วก็เรื่องโรงวงสวรรค์นะครับ
อืม
ฉายเมื่อปี2554ครับที่ผ่านมานี่เองครับส่วนในปีนี้ครับก็ปี 2006ก็ทำหนังใหญ่เรื่องแรกพี่ชาย My Bromance ครับ
ครับ
แรงบันดาลใจในการกำกับหนังเรื่องนี้เนี่ยครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากนิยายทางอินเทอร์เน็ตที่ผมเคยอ่านเมื่อประมาณ1ปีที่แล้ว แต่ เรื่องเนี่ยเขาถูกเขียนมาในอินเทอร์เน็ตประมาณ5ปี6ปีแล้วแล้วเราก็ไปขุดขึ้นมาเจอแล้วอ่านพออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โห
อืม
เรื่องราวของมันตัวละครของมันเนี่ยอยู่ในหัวผมเป็นเดือนๆเลยก็เลยคิดว่าไม่ไหวละต้องทำ
อืม
ออกมาเป็นหนังละเพราะว่าเรารู้สึกอินกับมันอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคือมาจากชีวิตจริงของเราอะครับที่เราก็มีเรียกว่า ส่วนใหญ่ผมเจอผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง
อืม
แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เลยเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายสองคนที่เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็รักกันเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน
อืม
หนังเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัวที่เล่าเรื่องราวของ ครอบครัวสองครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเหมือนกัน ต่างครอบครัวก็มีลูกชาย อย่างละคนลูกชายก็เป็นผลผลิตของครอบครัวที่เรียกว่า ไม่ค่อยมีความรักที่สมบูรณ์มากนักจนวันหนึ่งสองครอบครัวเนี่ยมาเจอกันแล้วตัวลูกทั้งสองก็เลยมาเจอกันก็เลยเติมเต็มกันและกันเลยกลายเป็นความรักระหว่างพี่กับน้องที่ ลึกซึ้งจนเกินที่จะหาคำนิยามได้อะครับ
อืม พอหลังจากคิดทุกอย่างมาหมดแล้วเนาะทีนี้ก็มาถึงของในส่วนของการ คัดเลือกนักแสดงแล้วมีความยากง่ายยังไงบ้างในการคัดเลือกนักแสดง
ในการคัดเลือกนักแสดงของหนังเรื่องนี้ครับใช้เวลา คัดเลือกกันเนี่ยเกือบปีครับเพราะว่า
โอ้
โจทย์ที่มีข้อจำกัดกับเราเองคือว่าเราไม่สามารถที่จะ casting หนังที่กรุงเทพได้เพราะหนังเราต้องถ่ายที่เชียงใหม่
ครับ อืม
เราเลยต้องเฟ้นหาเรียกว่านักแสดงทั้งชายและหญิงเนี่ยที่เรียกว่ามีคุณสมบัติทั้ง รูปร่างหน้าตาบุคลิกนิสัยวิธีคิดของเขาเนี่ย พอจะเป็นดาราได้เลย
อืม
เราก็เลยเฟ้นหาเด็กเหนือเรานี่แหละ
center ไปที่เชียงใหม่แล้วในส่วนต่อไปก็คือ location ที่เลือกที่จะมาใช้ในหนังเรื่องนี้
location ทั้งหมดของหนังเรื่องนี้นะครับถ่ายที่เชียงใหม่ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนเชียงใหม่แล้วตากล้องของเราเนี่ยก็เป็นคนเชียงใหม่
อ่า ครับ โอ้
ซึ่งเขาถ่ายทำ หนังถ่ายทำวิดีโอ ที่เชียงใหม่มาเป็นเวลานานนานหลายปีแล้วเขาจะเห็นมุมต่างๆในเชียงใหม่ทั้งหมดเลยครับแล้วก็เลยถ่ายที่เชียงใหม่เพื่อนำเสนอ
ครับ
มุมมอง ของเชียงใหม่อีกมุมหนึ่งที่แม้กระทั่งคนเชียงใหม่เองเนี่ย ก็เรียกว่าอาจจะยังดูแล้วไม่เคยเห็นซะด้วยซ้ำว่าที่เชียงใหม่มีที่อย่างนี้ด้วยเหรอครับ
อ๋ออ่าฮะเรียกว่าสามารถมาดูได้จากหนังเรื่องนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้ใช้เวลาถ่ายทำกันประมาณ18วันครับ แต่เป็น18วันที่ถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนเลย
อ๋อ
ทุกคนมีเวลาพักขณะถ่ายงานแต่ละวันเนี่ยไม่ถึงคนละ2-3 ชั่วโมงเราถ่ายกัน18วันแต่ว่าเราใช้เวลาเตรียมงานก่อนการถ่ายทำเนี่ยประมาณ1ปี
อ๋อ
ครับทั้งการ casting นักแสดงทั้งการบ่มเพาะนักแสดงให้เป็นคนที่มี character ตรงกับที่เราต้องการอย่างนั้นจริงๆทั้งการเขียนบทและการเตรียมงาน
เรียกว่า18วันนี้เป็นวันคุณภาพเลยเนาะทุกอย่างที่เตรียมมาทั้งหมดก็คือมาใช้ใน18วันนี้
ครับเป็น18วันที่โหดที่สุด
อืม แล้วต้องการสื่ออะไรกับผู้ชมหนังเรื่องนี้ครับ
ผมต้องการสื่อให้ผู้ชมดูหนังเรื่องนี้เนี่ยแล้วเราได้รู้สึกว่าความรักของคนเราเนี่ยครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงรักกันมันจะมีความรักที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายรักกัน
อืม
ได้โดยที่ไอ้ความรักนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมองว่าเอ๊ะเป็นรักร่วมเพศหรือเปล่าเป็นชายรักชายหรือเป็นเพศที่สามกันหรือเปล่าแต่เป็นความรักระหว่างพี่ชายน้องชายที่ลึกซึ้งมากจนหาคำนิยามไม่ได้
อืม อืมครับผมและคาดหวังยังไงในฐานะผู้กำกับกับหนังเรื่องนี้ครับ
ผมคาดหวังว่าอยากให้คนเชียงใหม่ทุกคนนะครับได้รู้จักแล้วก็ได้ภูมิใจกับหนังเรื่องนี้เพราะว่าทีมงาน
อืม
80% เป็นคนเชียงใหม่ทั้งหมดนักแสดงก็ด้วยแล้วก็เราใช้วิธีการทำงาน
อืม ครับ
วิธีคิดการแก้ปัญหา
อืม
แบบคนเชียงใหม่ซึ่งบางทีมันอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วในการทำงานหนังใหญ่ระดับนี้
อืม
เรายกการทำหนังแบบกรุงเทพเนี่ยมาทำที่เชียงใหม่โดยคนเชียงใหม่
ครับ
ผมว่าความรักมัน ไม่จำกัดเพศนะครับไม่จำกัดเพศแล้วก็ไม่จำกัดคน
อืม
ทุกคนที่รักกัน ในหนังเรื่องนี้เช่นพ่อรักลูกหรือว่าพี่ชายรักน้องชายหรือว่าเพื่อนรักเพื่อนเนี่ยทุกคนเขาไม่ได้รักกันที่ เพราะคนนี้เป็นผู้หญิงเพราะคนนี้เป็นผู้ชาย
อืม
แต่เขารักกันที่คนคนนี้เป็นคนคนนี้
อืม
คือเขารักกันโดยที่ไม่ได้มองรูปร่างหน้าตาละเขามองที่หัวใจกันและเขาใช้
โอ้
หัวใจในการรักกัน ครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็หนังเรื่องนี้นะครับจะฉายโรงภาพยนตร์แบบจำกัดโรงนะครับตามจังหวัดใหญ่ๆ ต้นปีหน้าครับก็ขอฝากให้ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ
เป็นอะไรที่น่าติดตามชมมากๆแล้วยังไงขอบคุณสำหรับ ความสามารถในวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชื่อคิมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปีที่1คณะวิศวกรรมศาสตร์ ครับ
ค่ะปินวรชยาคำมามูลค่ะเรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เป็นนักศึกษาด้วยกันทั้งคู่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วไม่ทราบในเรื่อง รับบทแต่ละคนรับบทเป็นใครยังไง
ของเราก็รับบทเป็นนักเรียน
ค่ะ ก็เป็น
ใช่เป็นนักเรียนในแก๊งของตัวหลักคือพี่ชายกับน้องชายนะครับก็เป็นเพื่อนกันในกลุ่ม
ใช่
ก็จะ เป็นตัวที่ ประกอบที่สร้างเสียงความเฮฮา
อ๋อและในส่วนของน้องปริ้น
ค่ะ ก็รับบทเป็นป่านนะคะก็เป็นเหมือนหัวหน้าห้องค่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของตัวหลักเหมือนกันค่ะ
สำหรับคิมก็ character ก็จะเป็น แบบเพื่อนผู้ชาย
ค่ะ
คิมจะรับบทเป็นต้าก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับก๊อฟก๊อฟนี่เป็นพี่ชายครับ
ทางกอบ
อ๋อ
ก็เป็นที่ปรึกษาก๊อฟเป็นอะไรเงี้ย ครับก็จะแอบ ก็เหมือนเป็นเฮลเฮลด้วยกันเนี่ยเป็นแก๊งกลุ่มผู้ชายด้วยกันก็จะแต่ในใจก็แอบชอบ พี่ปิ้นอยู่ในบท
ป่านป่าน <laughs> ป่าน
ป่าน นี
อ่าโอเคปินกับป่านก็คือคนคนเดียวกันเนาะ
่
ค่ะ
แล้วในส่วนของปิน
ค่ะก็
character ในเรื่อง
เป็นเหมือนผู้หญิงห้าวๆอย่างเงี้ยค่ะก็แบบแต่พอแบบมีเขารู้ว่าเขาชอบเงี้ยก็เปลี่ยนตัวเองอะไร
สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นมุมมองความรักที่ใหม่อีกแบบหนึ่ง ที่ทางภาพยนตร์ไม่ค่อยได้ออกมาให้ได้ดูกันมากนะครับก็แบบเป็นมุมมองความรักที่แปลกใหม่เนาะ
ค่ะ
สำหรับพี่ชายกับน้องชาย
พี่ชายน้องชายก็ในเรื่องนี้มันก็มีทั้ง เป็นความรักของพี่ชายน้องชายของเพื่อนครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็น
มีหลายรูปแบบ
มันใช่มันมีหลายรูปแบบอะค่ะ
ครับ ก็อยากให้ลองติดตามดูกัน
แล้วทั้งสองคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังของคนเชียงใหม่
ก็
ภูมิใจนะภูมิใจ
รู้สึก ใช่ภูมิใจเพราะส่วนใหญ่ก็เราก็เห็นว่ามีแต่ location อยู่กรุงเทพไงครับแบบไม่ค่อยเห็นแบบ location ต่างจังหวัดเงี้ยแต่ก็ดีที่ก็
เรื่องนี้คือ
เป็นเรื่องที่ยินดีเนาะใช่
เชียงใหม่เรื่องนี้คือทั้งเชียงใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ก็
เรียกว่าเป็นความภูมิใจเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ก็เพราะว่าแบบเหมือนเปิดโอกาสให้เด็กเชียงใหม่ได้แสดงความสามารถออกมาด้วยครับ ก็ อยากให้ทุกคนได้ลองมาติดตามหนังเรื่องพี่ชาย My Bromance กันเพราะว่า
พี่ชาย
เป็นหนังอีกรูปแบบหนึ่งที่เปิดมุมมองใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่เขา อยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นหนังที่
เป็นแนวความรักรูปแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองเปิดอยากให้ลองชมดู
ใช่ แล้วก็มีความรักหลากหลายรูปแบบในหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ว่ามีแบบอย่างเดียวเงี้ยก็มีหลายแบบรักครอบครัวหลายอารมณ์ด้วยเฮฮาสนุกสนานก็มีครับมีหลากหลายอารมณ์ก็อยากให้ลองติดตามกัน
เพื่อน
สวัสดีครับชื่อปิ้นครับผมณลาดลนำมูจิตครับเรียนอยู่โรงเรียนสันกำแพงนะครับ
ครับ อ๋อ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะวชิรพรอัตวุฒิตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นวัย
นี่
นักศึกษาแล้ว
ใช่แบบว่า <laughs> วัยนักศึกษาจริงๆก็ยังอออยู่
อื
ที่ยัง
ม ก็เด็กอยู่ครับผมเด็กอยู่
อ่า โอเค
อันนี้ก็ผ่านมาไม่นาน
แล้วในเรื่องแต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้าง
ก็ผมนะครับ character คือใส่แว่นครับผมชื่อในเรื่องก็ไอตื้อครับผมไอตื้อ
ตัวจริงใส่แว่น
ตัวจริงก็ไม่ครับไม่ได้ใส่
หรือเปล่า อ๋อ นี่ตาม character เลย
ตาม character เลย
ในเรื่องรับบทเป็นเจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบ
ใช่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับคู่กัดกับตื้นเหมือนกันค่ะ
ชื่อหวานมากนะ
ใช่ชื่อเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเหมือนจริงๆคล้ายๆตัวจริง
ไม่เจี๊ยบเลย ไม่
อือฮึ
เราเล่นครับคล้ายๆน่ารักน่ารัก
แล้วที่มาที่ไปของการมารับบทในหนังเรื่องนี้
ก็จาก ไป casting มาครับผมก็ ผู้กำกับอาจจะสนใจแบบ
อืม
character เราหรือเปล่าอะไรครับก็ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้ครับ
ยอดเยี่ยมเลย
ส่วนของข้าวฟ่างตอน cast นี่มีพอดีมีพี่ที่รู้จักเขากำลังทำ cast อยู่แล้วก็เลยว่าเนี่ยเรื่องนี้กำลังมี cast อยู่นะลองมา cast ดูสิว่าคิดว่าบทน่าจะแบบ ท้าทายแล้วก็ลองเล่นได้อะไรเงี้ยก็เลยเข้ามา cast ดูแล้วก็ พี่นิชชี่ก็ชอบเขาก็บอกว่า character เนี่ยนอกจากจะโอเคกับตัวละครแล้วเนี่ยมันยังมีความเข้ากันได้กับตัวที่ต้องกัดกันด้วยอะไรเงี้ยใช่
แล้วในบทของเรานี่เขากำหนดอะไรไหมน้ำหนักอะไร
<laughs> มี จริงๆก็มีบ้าง <laughs> ใช่
เขาไม่กำหนดหรอกไม่
อ่า
แต่เป็น character ไง
ไม่จริงๆเขาเอาแบบหน้าสวยว่า
ใช่เหรอ
แล้วโอเคในมุมมองของความรัก เอาในเรื่องก่อนมุมมองความรักของบทแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าแบบ ในเรื่อง เราก็อยู่แบบเพื่อนครับความรักแบบเพื่อนจะมากกว่า
อืม อืม
ครับ ประมาณนี้
ถ้าเป็นในส่วนของตัวเจี๊ยบเองเนี่ยก็จะเป็นความรักใน moment ของเพื่อนๆที่เราใช้ชีวิตด้วยกันเป็นเพื่อนที่ออกไปเฮฮาด้วยกันออกไปเที่ยวด้วยกันอะไรเป็นวัยมัธยมที่กำลังลันลาเฮฮาที่ไม่ได้คิดเรื่องอะไรภายนอกมากเท่าไหร่
ใช่
ภาพยนตร์เรื่องนี้อยากจะฝากไว้เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่อยากจะให้ทุกคนไปดูเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ moment ที่เราพูดกันว่ามีความรักของเพื่อนแต่ว่ามันจะมีพูดถึงเรื่องครอบครัวหรือว่าความรักในหลายๆรูปแบบสังคมต่างๆที่หล่อหลอมคนแต่ละคนขึ้นมาในสังคมต่างๆซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะกล่าวในหลายๆมุมที่บางทีเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันบางที moment เล็กๆในครอบครัวเนี่ยค่ะเป็นจุดเล็กๆที่เป็นสิ่งที่นำเสนอมาก็อยากฝากให้ทุกคนไปดูในเรื่องนี้ด้วย
แนวหนังคนอาจจะมองว่าเป็นแนววัยรุ่นเนาะแต่จริงๆแล้ว
ใช่
ใช่
สาระเป็นไงบ้าง
โอ้ก็เน้นก็
ใช่ค่ะ
อุดมด้วยสาระ
มีเรื่องครอบครัว
มีคุณพ่อคุณแม่ไปดูกับลูกๆก็ได้
มาด้วย ได้
โอเคครับขอบคุณข้าวฟ่างกับพริกมากครับผมสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
อยากให้เธอได้มั่นใจ ว่าความรักความห่วงใยที่มีให้กัน จะไม่มีวันแปรผัน ไปจากเธอ
ครับมาพบกับนักแสดงสำคัญของเรื่องอีกคนหนึ่งแนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึง
สวัสดีครับผมชื่อฟลุ๊คพงศธรนะครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นการแสดงเรื่องแรกเลยหรือเปล่าของฟลุ๊กหรือว่าเคยมีผลงานอะไรที่ผ่านมาก่อน
มีผลงานก่อนหน้าเรื่องพี่ชายที่ได้เล่นก่อนก็คือเกียนฟิกชั่นครับผม
อ๋ออ่าฮะ
ใช่ ซึ่งเกียนฟิกชั่นก็จะฉายก่อนพี่ชายแต่ที่จริงเราจะได้เล่นเรื่องพี่ชายก่อนเนี่ยครับ
อ๋อ ครับผม
character นะครับในเรื่องจะรับบทเป็นแบงค์ซึ่งแบงค์จะเป็นน้องชายครับผมแบงค์จะเป็นคนที่ คุณแม่เขาจะเลี้ยงโตขึ้นมาเป็นคนเรียบร้อยเป็นผู้ชายเรียบร้อยผู้ชายที่อ่อนหวานเป็นคนที่
ขัดกับตัวจริงหรือว่าตัวจริง
นิดหน่อยครับผมก็ตัวจริงก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะเขาก็จะเป็นคนมองโลกในแง่บวกอยู่เสมออะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืมอืม
ในเรื่องจะเพิ่งย้ายเข้ามาอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
จะ ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่พอสักพักเราก็จะสนิทสนมกันมากถึงว่าเป็นแบบรู้จักกันเร็วมากอะไรเงี้ยครับก็สนิทสนมกันเป็นเพื่อนสนิทเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อันนี้ส่วนของการมารับบทในหนังเรื่องนี้คิดว่าเป็นไงยากง่ายขนาดไหน
ความยากผมว่าน่าจะยากนะครับเพราะว่าการแสดงซึ่งลักษณะตัวละคร บางลักษณะนิสัยมันก็ตัดกับ ตัวเราจริงๆเลยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเข้าใจยากเล่นยากนิดหน่อยในการเข้าฉากเข้าบทอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วมุมมองในเรื่องของความรักนี่ฟลุกมองยังไงบ้าง
มุมมองในเรื่องของความรักสำหรับฟุกคิดว่า ความรักเนี่ยไม่ว่าเราจะรักเพศไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะครับผมเพราะว่าความรักคือ
อืม
ความรักในความคิดของฟุกคือความรักที่บริสุทธิ์คือรักใครโดยที่เรามีความหวังดีให้เขาอะไรเงี้ยครับมอบความหวังดีให้เขา ยังไงก็ขอฝากหนังเรื่องพี่ชาย My Bromance ด้วยนะครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนครับจะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมกับหนังเรื่องนี้ครับผม
เป็นกำลังใจให้สำหรับหนังเรื่องนี้
ครับ
พี่ชาย My Bromance โอเคขอบคุณครับ
โรมันครับผม ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หากว่าฉัน จะรักใคร ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉันอยากจะรักเธอไม่มีเหตุผล ที่ทุกคนเข้าใจ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 ครับพวกเราสลาลมแบนด์
อยาก สลาลมแบนด์โอเค
ชื่อวงสรานลมแบนด์นะครับคำว่าสรานลมเนี่ยมีความหมายถึงคำว่าสำราญนะครับก็คือแนวเพลงหลักๆของเราเนี่ยจะมีความสำราญอยู่ในเพลงแล้วก็จะเป็นค่อนข้างเป็นเพลงในแง่บวกแล้วก็มีความสดใสของดนตรีด้วยแล้วก็ของทั้งทำนองคำร้อง ส่วนมากจะเป็นแนวสำราญก็เลยใช้คำว่าสรานลมครับ
สำหรับเพลงไม่แปรผันนะครับของที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องพี่ชายนี้ก็ตอนแรกพวกผมก็ได้รับรู้เรื่องราวสั้นๆนะครับเรื่องย่อเกี่ยวกับเรื่องพี่ชายก็คือก็จินตนาการเลยเพราะเป็นความรักในวัยสมัยมปลายอะไรเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับเราก็นึกถึงยุคนั้นว่าเอ๊ะเราเคย
วัยรุ่น เราก็ยังวัยรุ่นอยู่
ผ่านจริงๆเราวัยรุ่นอยู่เราก็ผ่
ยังพอนึก
ผ่าน
านช่วงนั้นมาอะไร
ได้อยู่
มาไม่กี่ปี
เงี้ยครับ ใช่ครับก็ความรักมันก็มีหลายรูปแบบอะไรเงี้ยซึ่งของในหนังเรื่องนี้ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่
ครับ
มันอาจจะค่อนข้างแบบ
เข้าใจยาก
เข้าใจยากแต่ว่าเราจินตนาการว่าถ้าเกิดความรักเนี่ยเราไม่ได้กำหนดว่า มันเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าเป็นแบบทั่วๆไปคือเราอาจจะรักใครสักคนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นใครครับไม่ได้คิดว่าเขาเป็น เพศไหนหรือว่าอะไรยังไงครับ ก็คือเป็นความรักที่แบบรู้สึกว่าเรารักคนคนนี้ครับ
มันคือความรัก
ใช่ครับมันคือความรักนั่นเองอะไรนะครับถ้าครั้งหนึ่งที่เคยรักแล้วอ่ะความรักที่มันยัง ให้เขาไปแล้วอ่ะมัน ไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไปได้ว่าแบบ คือวันวันหนึ่งสักวันหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าความรักนั้นมันยังดีอยู่ครับก็อยากให้คนฟังแล้วรู้สึกอินไปกับหนังโดยเฉพาะเวลาที่ดูหนังไปด้วยครับเพราะว่าเราแบบ รู้สึกว่าจินตนาการไปตามหนังเลยครับตอนที่แต่งเพลงนี้ครับครับผม
อย่างที่พี่ๆพูดมาทั้งหมดเลยก็ถูกต้องนะครับก็คือความรักเนี่ยมันไม่มีคำจำกัดความที่ถูกต้องแล้วก็ทฤษฎีทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆมันใช้กับความรักไม่ได้ วิทยาศาสตร์บอกว่า อะไรอะไรขึ้นอยู่กับอะไรเช่นความรักบางคนบอกว่าขึ้นอยู่กับระยะทางบางคนบอกว่าความรักขึ้นอยู่กับเวลาแต่วงเราบอกว่าความรักไม่แปรผันกับอะไรเลยครับ
สุดท้าย ฝากถึงวงกับหนังเรื่องนี้นิดนึง
ก็อยากจะให้ติดตามนะครับภาพยนตร์เรื่องพี่ชายนะครับแล้วก็ติดตามผลงานเพลงของพวกเรานะครับสลาลมแบนด์ที่ทำเพลงให้กับหนังเรื่องนี้นะครับไม่แปรผันนะครับผมครับ
ขอบคุณวงสลานลมแบนครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ
หากว่าฉัน จะรักใคร ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉัน อยากจะรักเธอ ไม่มีเหตุผล ที่ทุกคน เข้าใจ อยากให้เธอ ได้มั่นใจ ว่าความรักความห่วงใยที่มีให้กัน จะไม่มีวันแปรผัน ไปจากเธอ อยากให้เธอ ได้มั่นใจ ว่าความรักความห่วงใยที่มีให้กัน จะไม่มีวันแปรผัน ไปจากเธอ ใครคิดเอาไว้ ให้รักเราเพียงแค่ความฝัน มีทางใดให้เรารักกัน ให้ฉันไม่ต้องหลับตา หากว่าฉัน จะรักใคร ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉัน อยากจะรักเธอ ไม่มีเหตุผล ที่ทุกคน เข้าใจ อยากให้เธอ ได้มั่นใจ ว่าความรักความห่วงใยที่มีให้กัน จะไม่มีวันแปรผัน ไปจากเธอ จะไม่มีวันแปรผัน
แบงค์
ตลอดไป
เราไม่รู้หรอกว่าใครคนนั้นจะอยู่ในความทรงจำของเรานานแค่ไหน แต่การจะรักษาใครคนนั้นให้อยู่กับเราตลอดไปได้ เราต้องจดจำเขาไว้ในหัวใจของเรา ไม่ใช่แค่เพียงในความทรงจำ
หากว่าฉัน จะรักใคร ไม่ผิดใช่ไหมถ้าฉันอยากจะรักเธอไม่มีเหตุผล ที่ทุกคนเข้าใจ อยากให้เธอ ได้มั่นใจ ว่าความรักความห่วงใยที่มีให้กัน จะไม่มีวันแปรผัน ไปจากเธอ จะไม่มีวันแปรผัน